ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการอาสา ตามหาคนดี ขอนำท่านผู้ชมไปยังจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีคำขวัญประจำจังหวัดว่า ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการอาสา ตามหาคนดี โดยโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ รายการอาสา ตามหาคนดีมีความมุ่งหมายเพื่อนำเอาคุณงามความดีของบุคคลต่างๆในสังคม ที่ได้บำเพ็ญประโยชน์เอาไว้ให้แก่สังคม พระพุทธศาสนาและประเทศชาติจนเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของสังคมครับ ทางรายการของเราก็จะไปนำคุณงามความดีของบุคคลดังกล่าวนั้นมาเสนอต่อท่านผู้ชม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดีให้แก่สังคมสืบต่อไปครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ได้พบเห็นการทำความดีของบุคคลต่างๆในสังคมครับ กรุณาแนะนำบุคคลทำความดีดังกล่าวนั้นเข้าสู่รายการตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนจออยู่ในขณะนี้ครับ เมื่อทางรายการของเราได้รับข้อมูลจากท่านแล้ว ก็จะไปขันอาสานำความดีของบุคคลดังกล่าวนั้นมาเสนอต่อท่านผู้ชมเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการอาสา ตามหาคนดี ขอนำท่านผู้ชมมายังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ เพื่อมานมัสการพระเถระรูปหนึ่ง ซึ่งได้อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาสังคมเยาวชน และประเทศชาติมากมายทีเดียวครับ แต่ว่าก่อนที่จะได้พบกับพระเถระรูปนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมไปฟังความคิดเห็นจากผู้ซึ่งเคยเห็นการบำเพ็ญคุณงามความดีของพระเถระรูปนี้ก่อนครับ ขอเชิญครับ
ท่านพระครูพัฒน์ชนธรรมนั้นท่านเป็นพระนักการศึกษาท่านเห็นความสำคัญของการศึกษาแม้แต่ตัวของท่านเองนั้นท่านก็ได้ศึกษาระดับปริญญาโทและก็ท่านยังได้เป็นพระครูชั้นเอก และท่านได้ส่งเสริมการศึกษาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาเช่นท่านให้ทุนการศึกษาแก่โรงเรียนบริษัทไทยเกษตรกรสงเคราะห์เริ่มแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะทุกปีต่อมาก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆจนในปีนี้ได้รับทุน ห้าหมื่น บาทแล้วก็ท่านยัง มอบ เครื่องดนตรีไทยอีกเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทในปีนี้แล้วก็วัดโรงเรียนใกล้เคียงก็ได้รับอานิสงส์จากท่านเช่นโรงเรียนวัดพระประธานพรท่านก็มอบทุนการศึกษาให้ ห้าพัน บาทโรงเรียนวัดหนองขามท่านก็มอบอุปกรณ์ การศึกษาให้นะและที่สำคัญนั้นท่านก็ยังร่วมกับ นะชุมชนจัดงานวันเด็กที่วัดศรีรัตนารามท่านก็มอบ ของขวัญอีกประมาณสามร้อยแปดสิบชุดนะให้กับเด็ก นอกจากท่าน มี ความเป็นนักการศึกษาแล้วท่านยังเป็นนักพระนักพัฒนา จะเห็นได้ว่านะท่านเป็นตัวอย่างนะแก่พระลูกวัดจากเดิมพระมีประมาณในพรรษามี เจ็ดแปด รูปปัจจุบันนี้ในพรรษามี สามสิบห้าถึงสี่สิบ รูปนะซึ่งท่านจะดูแลรักษาธรรมชาตินะตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ให้สวยงามนะปลูกเสนาสนะนะศาลาที่พัก นะจนชุมชน ในหมู่ห้าหมู่แปดหมู่เก้าตำบลสุรศักดิ์นะเป็นที่ศูนย์รวมของชุมชนนะครับได้เข้ามายังวัด นะถือว่าท่านเป็นพระนักพัฒนานะโดยที่ นะท่านไม่ได้เห็นความเหน็ดเหนื่อยนะท่านเป็นตัวอย่างที่ดีนะแก่พระลูกวัดแก่ชุมชน นะครับและนอกจากนั้นท่านยังเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะครับผม นะจึง เห็นความสำคัญนะไม่ใช่เท่าแต่ตัวผมเองนะชาวบ้านนะครับหมู่ห้าหมู่แปดหมู่เก้าเห็นท่านเป็นพระนักพัฒนานะท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อให้วัดเป็นศูนย์รวมของชุมชนนะท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัตินะแก่ คณะสงฆ์จะเห็นได้ว่านะพระภิกษุสงฆ์ในวัดของเรานั้นมีจำนวนมากแล้วก็ท่านเป็นพระนัก จัดระบบระเบียบ นะภายในวัดได้อย่างดีนะครับเป็นที่ใครมาเดินทางผ่านไปมายังวัดศรีรัตนารามของเราก็จะชื่นชมว่าวัดของเราน่าอยู่น่าอาศัยน่ามาพักอาศัยและก็ท่าน สนใจกับกิจกรรมของเด็กนะอย่างเช่นศาลาต่างๆที่พักต่างๆนั้นส่วนใหญ่ก็ญาติโยมทำมาด้วยทำบุญมาด้วยความเต็มใจแล้วก็ นักเรียนนักศึกษานี่สามารถมานั่งพักอ่านหนังสือที่ศาลาได้นะครับอย่างสบายใจนะครับผมก็ดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของวัดศรีรัตนารามครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ดิฉันมีความประทับใจในท่านพระครูประภัทรชลธรรมมากนะคะ เริ่มแรกจากที่ ลูกชายสองคนของดิฉันได้เข้ามาบวชเรียนที่วัดศรีรัตนารามแห่งนี้นะคะ สิ่งที่สะดุดใจและประทับใจเป็นอย่างแรกก็คืออาณาบริเวณของวัดร่มรื่นน่าอยู่ แล้วก็ท่านพระครูประภัทรเป็น เป็นพระอาจารย์ที่ใจดีค่ะ สั่งสอน วิชาศีลธรรม ฝึกให้ลูกชายของดิฉันเนี่ยได้ปฏิบัติกรรมฐาน ได้มาศึกษาธรรมะกับท่านพระครูประภัทรชลธรรม ได้เห็นท่านเมตตาเด็กๆ เมตตาพระสงฆ์ในวัดนะคะ ท่านดูแลสารทุกข์สุขดิบ ดูแลความเป็นอยู่ แล้วก็ดูแลสถานที่ทุกๆอย่างที่อยู่ในวัด พระคุณเจ้าที่วัดนะคะ มีการแบ่งหน้าที่กันทำความสะอาดวัดทำกิจของสงฆ์โดยที่ท่านไม่ต้องไม่ต้อง พูดมากอะไรเลยนะคะ คือทุก พระสงฆ์ทุกองค์เต็มใจที่จะทำปฏิบัติกิจของสงฆ์และท่านพระครูเองก็ ต้องท่านท่านตัวท่านเองอะค่ะท่านก็ทำด้วยนะคะ เวลาฝนตกฟ้าร้องยังไงก็เข้ามาที่วัดเมื่อไหร่ก็เห็นพระครูท่านทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งดิฉันประทับใจมากๆ และ ไม่ว่าจะทางวัดจะมีกิจกรรมอะไรนะคะ จะมีผู้คนพุทธศาสนิกชนนะคะหลั่งไหลเข้ามา ในวัดเพื่อที่จะช่วยในกิจกรรมกิจการของสงฆ์ แม้แต่ลูกชายดิฉันเองซึ่งลาสิกขาบทไปแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ลืมที่จะกลับเข้ามาหาพระอุปัชฌาจารย์ของเขาเพื่อที่จะดูแลต่อๆไปนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมของเด็กเนี่ยค่ะท่านพระครูประภัสชลธรรมเนี่ยท่านเห็นความสำคัญเป็นเป็นอย่างแรก เพราะว่าเด็กคืออนาคตของชาติ ท่านพยายามที่จะ ทำกิจกรรมทุกอย่างเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยเข้ามาวัด เพื่อที่จะได้ศึกษาสิ่งที่ดีๆจากวัดไปแล้วก็นำกลับไปปฏิบัติที่บ้านนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นจุดประสงค์เดียวกันกับดิฉัน ซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษา ซึ่งจะต้องดูแลเด็กนักเรียน เยอะๆมากๆอยู่แล้วค่ะ ก็มีบ่อยครั้งที่จะนำเด็กนักเรียนเข้ามาเพื่อที่จะได้ศึกษาธรรมะกับ ท่านพระครูประภัสชลธรรมค่ะ
การสอนวิชาพุทธศาสนาให้กับเด็กและเยาวชนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่สอนกันได้ง่าย ถ้าโดยว่าโดยหลักการแล้วการสอนวิชาพุทธศาสนานั้นต้องให้ได้สามหลัก หลักที่หนึ่งเรียกว่า knowledge คือความรู้ หลักที่สองคือ attitude คือศรัทธา หลักที่สามคือนำไปใช้ปฏิบัติเรียกว่า process เพราะฉะนั้นในสามหลักนี้เป็นหลักการเรียกว่าหลักการสอน ให้ได้ความรู้เกิดศรัทธา และอยากนำไปปฏิบัติสามประการนี้จะสอนอย่างไร หลักการทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า มีวิธีในการสอนเรียกว่าสี่สอ สอที่หนึ่งคือสันทัศนา สอที่สองคือสมาทปนา สอที่สามคือ สมุตเตชนาและสอที่สี่คือสัมปหังสนา พูดถอดความเป็นภาษาไทยได้ว่า แจ่มแจ้งจูงใจแกล้วกล้าร่าเริงถ้าใครสอนวิชาพุทธศาสนาได้อย่างนี้ก็จะได้ครบสามหลักหนึ่งได้ความรู้ สองศรัทธาและสามอยากปฏิบัติตาม ในสมัยปัจจุบันนี้ รัฐบาล ได้มอบให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ดูแลโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน เพื่อให้พระนั้นไปสอนธรรมะ สอนหลักการปฏิบัติ หรือให้เขาได้รู้ธรรมะในทางพระพุทธศาสนา จะได้เอาความรู้ที่เรียกว่าคุณธรรมนำความรู้เอาไปใช้ในชีวิต ในประจำวันของเขา สอนเนี่ยจะสอนได้อย่างไร เพื่อให้เด็กที่ไม่มีความพร้อมเนี่ยให้ได้ลักษณะทั้งสามก็ได้ความรู้ด้วย ศรัทธาในคำสอนและอยากปฏิบัติตนเป็นคนดีเนี่ยสอนอย่างไร เพราะฉะนั้นในคำว่าในการสอนเนี่ย ก็จะต้องพรั่งพร้อมด้วยหลักและวิธีการสอน โครงการพระสอนที่ทำในโรงเรียน ในปีนี้จึงได้อาราธนาพระที่ท่านทำหน้าที่สอนอยู่แล้วแต่ว่าท่านยังได้ผ่านกระบวนการในการเรียนรู้เทคนิคและวิธีการสอนสอนวิชาพุทธศาสนาสอนธรรมะให้เด็กชอบใจสนใจ จึงได้เปิดหลักสูตรเรียกว่าอบรมเพิ่มประสิทธิภาพพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน เพื่อให้เด็กนั้นได้เรียนธรรมะจากพระ อย่างสนุกสนานไม่เบื่อจึงได้คิดหลักสูตรว่าหลักสูตรขึ้นชั้นครู หมายถึงอะไร หมายถึงหลักสูตรที่มีพัฒนาการ พัฒนาการให้พระที่ทำหน้าที่นั้นท่านสอนดีสอนได้ สอนเป็น และสอนเด็กไม่เซ็งเป้าหมายคือเด็กไม่เซ็งแปลว่าสอนธรรมะเด็กและรู้เรื่องและอยากปฏิบัติเพราะฉะนั้นพระที่ท่านมา เรียนรู้เข้าสู่ ขบวนการฝึกอบรมนี้ถือว่าท่านก็เตรียมพร้อมซ้อมกายเพื่อจะไปทำหน้าที่การเป็นพระช่วยสอนวิชาพุทธศาสนาในสถานศึกษาที่ท่านปฏิบัติเพราะปัจจุบันนี้สังคมของเรานั้นท้าทายมากปัญหาเยอะแยะมากมายถ้าหากว่าเราไม่สอนธรรมะสอนวิชาพุทธศาสนาให้กับเด็กและเยาวชนคนของชาติไทยแล้วสืบต่อไปข้างหน้าเขาจะมีอะไรเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงกายและใจของเขาให้เป็นคนที่เป็นกำลังของชาติเพราะฉะนั้นจะต้องผลิตพระหรือว่าให้การศึกษาอบรมของพระให้มีความรู้ที่ดีและมีประสบการณ์ด้วยหลักสูตรการอบรมสอนดีสอนได้สอนเป็นสอนเด็กไม่เซ็งสอนแบบหลักสูตรขึ้นชั้นครู
ท่านผู้ชมครับ รายการอาสา ตามหาคนดีวันนี้ขอนำท่านผู้ชมมานมัสการพระเถระรูปหนึ่งครับ ซึ่งท่านได้อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมมากมายทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการสงเคราะห์ด้านการศึกษา อุปกรณ์การศึกษาตลอดถึงสงเคราะห์ชุมชนอื่นๆ จนเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของสังคมครับ พระเถระรูปนี้ก็คือท่านพระครูประภัทรชลธรรมครับ เจ้าวาดวัดศรีรัตนาราม เลขานุการเจ้าคณะตำบลบึงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ ขอนมัสการท่านพระครูครับ
ขอเจริญพรท่านดอกเตอร์ประสิทธิ์
ครับ
ขอเจริญพรสาธุชน และญาติโยมเพื่อสาธารณชนที่นับถือพุทธศาสนาพุทธทุกท่าน
ครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูเป็นอย่างสูงมากครับ ที่ได้ให้ความเมตตากับทางรายการวันนี้ครับ
เจริญพรครับ
ท่านพระครูครับพูดถึงเรื่องของการสงเคราะห์ประชาชน สงเคราะห์ชุมชน และสงเคราะห์ด้านการศึกษาให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยก็ท่านพระครูทำมามากมายใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านพระครูมีแนวความคิดในการสงเคราะห์ด้านการศึกษา ด้านการสงเคราะห์ให้แก่ประชาชนตั้งแต่เมื่อใดครับ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ ทำไมจึงได้มาคิดที่จะสงเคราะห์ชุมชนสงเคราะห์ประชาชนหรือด้านการศึกษาให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆครับ
เพราะว่าอยากเห็นเด็กมีอนาคตที่ดีเพราะว่า เด็ก ถ้าประเทศชาติจะเจริญได้ก็ต้องส่งเสริมเด็กก่อน
ครับ
ให้รู้ให้มีการศึกษาให้มีคุณธรรมศีลธรรมที่ดี ถ้าเรามีเด็กดีแล้วปฏิบัติตัวดีแล้วประเทศชาติชุมชนมันก็จะดีตามไปด้วย
ครับ ท่านพระครูครับ สถาบันการศึกษาหรือโรงเรียนต่างๆ ที่ท่านพระครูได้ให้การสงเคราะห์เนี่ยไม่ทราบว่ามีโรงเรียนไหนหรือสถาบันการศึกษาใดบ้างครับ
มีโรงเรียนไทยกสิกรสงเคราะห์
ครับ
แล้วก็โรงเรียนวัดพระประธานพร โรงเรียนวัดหนองขาม แล้วก็ต่างจังหวัด ก็โรงเรียนบ้านพลำที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ สิ่งที่ท่านพระครูได้ดำเนินการสงเคราะห์ ด้านการศึกษาหรืออุปกรณ์การศึกษาเนี่ยครับ โรงเรียนดังกล่าวนั้นเขาขาดแคลนหรือว่าเขามีงบประมาณไม่พอหรือว่าท่านพระครูไปเติมเต็มทำให้โรงเรียนเขาได้รับอุปกรณ์การศึกษาได้รับทุนการศึกษามากยิ่งขึ้นครับ
เราอาจจะไปเติมเต็มเพราะว่าบางทีก็อาจจะไม่พอก็ได้
ครับ
เราไปเติมเต็มบางบางโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีเราก็ไปให้ให้ให้เขาสงเคราะห์เขา
ครับ ครับ อย่างกรณีเกี่ยวกับเรื่องการมอบทุนการศึกษาเนี่ยท่านพระครูมอบทุนการศึกษาอย่างไรครับ
ก็มอบ บางโรงเรียนก็ให้ ให้มอบทุนละพันมึงบ้างบางโรงเรียนให้ห้าร้อยบ้าง
ครับ ทุกระ
บางโรงเรียนบางโรงเรียนก็ให้ทั้งโรงเรียนเลยแปดเก้าทุนเป็น
ครับ โอ้ ครับ ทุกระดับชั้นใช่ไหมของโรงเรียน
ระดับชั้น
ถ้าโรงเรียนใดมีตั้งแต่ประถม
ประถม มัธยม
มัธยม
ให้
ก็ให้ครบ
ให้ครบ
ครับ
อุดมศึกษาก็ให้แต่เราไม่ได้แต่เราไม่ได้เป็นทางการให้ให้กัน
ครับ
แต่ไม่ได้ให้เป็นทางการแบบโรงเรียนชั้นประถมมัธยมไม่ได้เป็นทางแต่ให้มัธยมก็
ครับ
อุดมการศึกษาก็ให้
ครับ ก็เรียกว่ามอบทุนการศึกษาทุกระดับชั้น
ทุกระดับชั้น
ทุกช่วงชั้นเลย
ทุกชั้น
นะครับ ท่านพระครูครับพูดถึงเด็กเยาวชนนักเรียน หรือนิสิตนักศึกษาที่ได้รับทุนจากท่านพระครูที่ไปมอบให้มอบทุนการศึกษาทุกปีเนี่ยนะครับ สังเกตดูนักเรียนเด็กเยาวชนเหล่านี้เนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรครับ
เขาก็รู้สึกดีกับพระ
ครับ
เพราะว่าเขา พระให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือเขาเขาก็ ใจก็ปลูกฝังนับถือพระขึ้นมาเคารพพระ
ครับ
รู้จักนอบน้อมพระเคยแข็งกระด้างอะไรเคยเคยเป็นคนที่แข็งกระด้างกับพระกับเจ้าไม่รู้จักรู้พระรู้เจ้าเขาก็รู้จัก
ครับ
คารวะรู้จักเคารพนับถือเพราะว่าเราไปยื่นมือไปช่วยเหลือเขาก็เห็นคุณงามความดีของเรา
ครับ
ที่เราไปช่วยเหลือเขา ก็เลยให้ความเคารพ
อ๋อ ครับ
ขึ้นมา
ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาออกพรรษาวันพระเป็นต้นเหล่านี้นะครับ เด็กเยาวชนเหล่านี้ที่ได้รับทุนการศึกษาเขามีโอกาสได้มาร่วมทำบุญมาประกอบศาสนกิจหรือปฏิบัติธรรมที่วัดไหมครับ
มา
ครับ
บางทีวัดมีงานอะไรเขาก็จะมาช่วย
ครับ
มาช่วยเสิร์ฟน้ำมาช่วยดูแลความเรียบร้อยช่วยญาติโยมที่มาช่วยงานเขาจะมางานก็ถงงานก็ถึงก็จะมาช่วย
ครับ
มาดูแลเสิร์ฟน้ำบางทีก็เอาเครื่องดนตรีมาเล่นประกอบกิจกรรมอะไรให้
อ๋อครับ
เพราะว่าเรามอบมอบเราซื้อเครื่องดนตรีให้เขา
ครับ
เครื่องดนตรีเขาไปใช้ให้ฝึกซ้อมที่โรงเรียน
อ๋อ ก็ทำให้มีความผูกพัน
ผูกพันกัน
ระหว่างโรงเรียนนักเรียนครูบาอาจารย์กับวัด
ฮะ ครับ
ก็เป็นที่มาของคำว่าบวรเนี่ยนะครับ
บวร
ก็ชัดเจนใช่ไหม
ชัดเจนฮะ
บ้านวัด
วัดบางวัดโรงเรียน
โรงเรียน นะครับท่านพระครูก็เลยสร้างความมั่นคงของสามสถาบันหลักนี้ให้ชัดเจน
สามอย่าง สถาบันหลักฮะ
นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาที่วัด ผู้บริหารโรงเรียนคณาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ ได้มามีส่วนส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของวัดอย่างไรครับ
มีก็เขาส่งเด็กเรียนมาแหละมาดูแลมาคอยเวลารับมีกิจกรรมอะไรก็ส่งเด็กเรียนมาคอย
ครับ